สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรที่แอดมีนะคะ ทุกคนนะคะ เอาไปนิดเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ แอดมีแนวทางตัวไหนบ้างนะคะ งวดนี้นะคะ มีแนวทางตัวไหนน่าดูน่าลุ้นนะคะ ทุกคนนะคะ เอางวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ มีตัวใดเป็นตะลุ่นตัวใดงามแน่เนาะค่ะเนาะโอ้ยมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเสียนได้เป็นซอค่ะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ เป็นวันธรรมดาปกติสามัญชนนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางของเรานะคะ มีสากกระเบือยันเรือรบนะคะ เลขดับเลขแต้มหลักร้อยนะคะสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ ทุกคนนะคะ รวมดับทุกสูตรนะคะ รวมเด่นทุกสูตรที่มีนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะ ได้รับชมรับฟังกันค่ะทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ งวดวันนี้นะคะแอดจะให้ตัวไหนไปนะคะ จะให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่ เอฟ ซี นะคะ จะได้เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ เป็นจังไดเนาะเห็นชัดเจนอยู่บ่ค่ะทุกคนนะคะ แนวทางแรกของเรานะคะ เป็นสถิติวันจันทร์นะคะ งวดล่าสุดที่มันออกนะคะ สี่แปดศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ ตัวที่เดินดีเป็นเจ็ดค่ะ เป็นเจ็ดเป็นสองนะคะ เป็นเจ็ดเป็นสองค่ะที่เดินดีนะคะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินวันจันทร์ก็คือสามนะคะ ยังไม่เดินวันจันทร์เนาะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย งวดล่าสุดเนาะเจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่นะคะ หวยเจ็ดสี่บ่แม่นสิมาอีกบ่คะทุกคนนะคะลอง งวดก่อนแอดก็ให้ก็บ่มาเด้เจ็ดสี่ อ้าวแคปเอาเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นสถิตินะคะ ตัวนี้เป็นสถิติวันจันทร์นะคะ ตามนี้เลยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะดึงลงมาค่ะห่วยสี่สิบ่ตามตูดเฮาบ่ค่ะ มันจะดึงสี่ดึงแปดดึงศูนย์ตัวใดตัวหนึ่งลงมานะคะ แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ไม่เสมอไปนะคะ งวดก่อนนี่ก็ยังไม่ดึงลงมาเนาะ มาดูกันต่อไปเลยนะคะ แนวทางต่อไปนะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ก็จะหวยออกปุ๊บนะคะ อาจารย์ก็จะให้ปั๊บเลยนะคะแอดก็จะสรุปให้เนาะอาจารย์ปัญญานะคะตำลาววันจันทร์งวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อาจารย์ให้เด่นหกเจ็ดค่ะทุกคนนะคะ เด่นหกเจ็ดค่ะ อาจารย์ให้เด่นหกเจ็ดค่ะ แคปเลยนะคะ เด่นหกเจ็ดหกสามหกสี่หกห้านะคะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเน้นนะคะหกสามหกสี่นะคะ โอ้อาจารย์เน้นตัวงามเลยค่ะ เน้นสวยเลยนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ชนเด่นบนแอดเลยนะคะ น่าลุ้นอยู่ค่ะ อ้าวนี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ก็จะมีสถิติให้ดูด้วยนะคะ สถิตินะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ งวดวันศุกร์นี่ก็หลุดไปนะคะ หลุดไปอ่าลองดูเด้องวดนี้นะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อทุกคนนะคะ เราก็จะมีชุดสรุปให้แบบนี้ตลอดนะคะ ชุดสรุปอ่ามาดูสูตรของหลานนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ งวดประจำวันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ บนล่างเลยนะคะ เด่น ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด แปดสาม นะคะ อันนี้ตัววินเนาะ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สามสี่ สามแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด นะคะ อันนี้ ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด แปดสาม นะคะ สามตัว ศูนย์สี่สาม แปดสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์แปด หนึ่งศูนย์สาม นะคะ นางจับนะคะ เด่นบนนะคะ หนึ่งสี่หกเก้า เด่นล่างนะคะ แปดห้า เอ่อ แปดศูนย์ห้าสาม นะคะ อันนี้ก็ตัวที่แอดจับให้นะคะ จับให้ลองดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอ่า จับตามองนะคะ จับตามองหลักสิบล่างล้านนะคะ เข้าตัวเน้นมาสี่งวดแล้วนะคะ สิบล่างล้านนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเป็นศูนย์เป็นห้าเป็นสามเป็นแปด เอาข่อยคือบ่ได้เน้นไปทางนั้นเนาะ สามบ่ โอ้ มีอยู่ มีแอดเน้นไปอยู่คู่หนึ่งค่ะ อันนี้นะคะเป็นสูตรล้านนะคะ เป็นสูตรสิบล้านนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะมี นี่นะคะ เป็นสถิติสูตรล้านค่ะ สถิติสูตรล้านนะคะ ศูนย์สาม ค่ะทุกคนนะคะ ถ้าว่าตัวหนังสือเล็กนะคะ แคปแล้วไปขยายเอาเด้อค่ะ แคปแล้วไปขยายเอานะคะ นี่ ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดแปดสาม นะคะ แอดก็ทำวินให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ ทำวินให้ดู เอานี่เด่นบนนะคะ เด่นบนหนึ่ง หนึ่งสี่หกเก้านะคะ หนึ่งสี่หกเก้านะคะ เด่นบนนะคะ มาดูเด่นล่างนะคะ เข้าหลักร้อยมาแล้วนะคะ เข้าหลักร้อยมาแล้ว เออ เข้าหลักร้อยมาแล้วห้างวดค่ะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ ศูนย์แปดห้าสาม นะคะ จับตามองหลักร้อยนางไว้นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่างนะคะ สำคัญเลย เอาแคปเอาจ้ะ สูตรหลานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรแอดนี่ก็มีหลายสูตรนะคะ มีเด่นมีดับนะคะ สูตรแอดนะคะ เราก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดว่างอันตำแหน่งก่อน ว่างตำแหน่งของแอดก่อนนะคะ อันนี้สูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรหลานเนาะ แคปเอาเลยเนาะ เด่นให้ดูหมดแล้ว ดับให้ดูหมดแล้วนะคะ ของสูตรหลาน โอ้ สูตรหลานไม่มีดับ สูตรหลานไม่มีดับนะคะ ทุกคนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรแอดแล้วนะคะ นี่เห็นชัดเจนเนาะ สูตรแอดนะคะ จะสตาร์ทนะคะ ตั้งแต่ตารางเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูสถิติตรงสถิติแต้มนะคะ เอานี่นะคะ ตารางของเรานะคะ ให้ไปที่กำลังวันนะคะ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด นะคะ กำลังวันสูตรแอด ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ต้องมีศูนย์ มีหนึ่ง มีหก มีเจ็ด ใครจะจับคู่ยังไงก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ ศูนย์สี่ ค่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม นะคะ หกสี่ หกห้า หกสอง หกสาม นะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม สวย หวยสวยงามแท้ หวยสวยค่ะ อ่า แคปค่ะ ตารางงวดก่อนนี่แตกหกตัวนะคะ งวดก่อนนี่ตารางแตกหกตัวค่ะ เราก็จะมีหลักลงหลักร้อยให้นะคะ มีให้ทุกสูตรนะคะ แต่จะเข้าไหม เอฟ ซี ก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเอานะคะ แอดมีไห่สากกระเบือยันเรือรบนะคะ เข้าไม่เข้าไม่รู้ค่ะ ทุกคนดูไปด้วยกันนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับ เอ่อ สูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ นี่นะคะ แอดเอาสูตรนี้ลงมานะคะ ทุกคนนะคะ สี่ สาม หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ แปด นะคะ มันสีขาวบัวแปดตัวปะเนี่ย เออ แปดตัวปะเนี่ย เมื่อเบิ่งก็ดูมันสีขาวอยู่บ่ค่ะทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ ก็ทำดูเป็นทิศเป็นทางนะคะ ช่วงนี้อยู่ดีๆก็จับวินไม่ได้นะคะ จับวินไม่เข้าค่ะทุกคนนะคะ สูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ ไปกันต่อนะคะ กับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ เด่นนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะอ่าแอดตัวชนนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เน้นนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ เราเน้นไปที่ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ทุกคนนะคะสำหรับหลักร้อยนะคะ นี่คือสถิติหลักร้อยของเรานะคะ ตัวไหนที่ไปงวดไหนที่มันไปสิบนะคะ แอดจะเขียนสอเด้อ งวดไหนที่มันไปสิบจะเขียนสอนะคะ ทุกคนนะคะ หลังจากที่เดินมาห้างวดนะคะ ก็กบฏค่ะไปหลักสิบนะคะ ทุกคนไปหลักสิบเอาเบิ้งซีรีหลายค่ะ <laughs> ติดคำว่ากบฏนะคะ ติดคำว่ากบฏมาจากซีรีส์นะคะ ทุกคนนะคะ เบิ้งซีรีส์หลายจ้ะ เอาพากันมาสอบให้ผ่านซะก่อนเด้อจังพากันไปเบิ่งอันไปไปเป็นคุณนายตระกูลหลายดะไปเป็นคุณนายตระกูลใดก็ได้เด้อค่ะ เด้อ มาดูค่ะ <laughs> เอฟ ซี แล้วไปกองกันอยู่ซีรีส์เมิดว่าซั่นโอ้ เอาเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะสิบหน่วยล่างนะคะสิบหน่วยล่างอ่ะดูกันเอานะคะ อันนี้เป็นเด่นสิบหน่วยล่างค่ะทุกคนนะคะ มีสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะ มาดูชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัวของเรานะคะ ชุดสองตัวนะคะสองตัวล่างชุดเต็มนะคะ ทุกคนสิบล่างนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ หน่วยล่างเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ จับคู่นะคะสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่นะคะสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่นะคะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่นะคะหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นะคะ ทุกคนนะคะ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะคะ ทุกคนนะคะพินิจพิจารณากันเอานะคะ แต้มนะคะ แต้มของเราแต้มล่างนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ เด่นล่างนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะ เอาแคปเอานะคะแอดก็ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ ก็เหลือสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะอ้าวสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะห้าเก้านะคะสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเก้านะคะหก สองเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ็ดสองนะคะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ทุกคนนะคะ แต้มสองตัวล่างนะคะแปดหนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นี่คือสถิติแต้มของเรานะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ค่ะ นี่คือสถิติแต้มล่างนะคะ ทุกคนนะคะ สถิติแต้มสองตัวล่างนะคะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ให้ดูนะคะแอดก็เน้นให้ที่เจ็ดหนึ่งหกสองและก็สามหนึ่งนะคะหกหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็สามหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือแต้มสองตัวบนนะคะ นี่คือสถิติแต้มสองตัวบนนะคะแคปเอานะคะ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านก็คงดูในชุดนั้นแล้วเนาะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ โอกาสเข้าสูงค่ะ โอกาสเข้าสูงแอดลูกก็ก็รู้สึกมั่นใจเอ่อแต้มบนแต้มบนนะคะ ทุกคนแต้มสองตัวบนนะคะ รู้สึกว่ามีเซนส์ว่าแต้มจะเข้าอีกนะคะ ทุกคนนะคะบนารุดค่ะ เดาเอานะคะ แอดคือมั่นใจแถวโอ้ยเดาเอาค่ะ ทุกคน เฮ็ดเองก็มั่นใจเองแล้วเนาะ เจ้าของบ่มั่นใจผู้ใดสิมั่นใจ <laughs> อันนี้แต้มสามตัวบนนะคะ นี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามงวดนี้นะคะ แต้มสามตัวบนเข้าเยอะมากนะคะ มีสิทธิ์แตกสามตัวตรงนะคะ มีสิทธิ์แตกสามตัวตรง จับตามองชุดสามตัวไว้นะคะ ชุดสามตัวบนนะคะ มีโอกาสแตกสามตัวตรงค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะอ่าแคประบอกชุดล่างนะคะ แอดเน้นให้สามคู่เจ็ดหนึ่งหกสองแล้วก็สามหนึ่งนะคะ เน้นไม่เคยเข้านะคะ แต่อยากเน้นค่ะ สูตรบ่ให้แต่ใจรักค่ะ ข่อยบ่สนใจได้ข่อยมักข่อยก็เน้นโลดแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามนี้นะคะ ชุดตัดล่างไม่รู้จะตัดเข้าไหมนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ทุกคนงวดก่อนเข้าหนึ่งหกตัวกลับนะคะ เข้าหกหนึ่งตัวกลับเนาะเข้าหกหนึ่งตัวกลับแต้มเจ็ดนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับชุดบนของเรานะคะ ชุดบนแต้มให้ดูแล้วเหลือเอ่อสถิติดับเนาะเอานี่นะคะ ชุดสองตัวบนนะคะสิบบนห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ หน่วยบนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ ทุกคนนะคะ จับคู่นะคะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกนะคะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกนะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะแอดก็จับนู่นจับนี่เน้นนู่นเน้นนี่นะคะ ทุกคนนะคะ แต้มนะคะนี่เด้อแต้มนะคะ แต้มอยู่ตรงนี้นะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เด่นบนนะคะสองสามสี่ห้านะคะ เด่นบนของเราก็สองสามสี่ห้าเนาะเห็นแล้วเนาะ เวลาอัดคลิปทำไมช่วงนี้คันคอเหลือเกินนะคะ นี่นะคะ เด่นบนก็ใช้ไปเรื่อยๆ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ น่าจะเดินยาวเหมือนแต่ก่อนเนาะหลุดค่ะ ช่วงที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ <coughs> โอ้ยแอดคันคอค่ะจะเป็นเอียงเนาะนี่นะคะ ทุกคนเด่นบนนะคะ แต้มแอดเน้นไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะ เน้นไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่เอาแคปเอาจ้ะชุดบนนะคะ ชุดสองตัวบนงวดก่อนเข้าเจ็ดเจ็ดนะคะ ชุดเต็มนะคะ แต้มสี่ค่ะ แต้มไม่พลาดนะคะ แต้มไม่พลาด ลูกไส้แอดตีกันอีกแล้วไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนกับแนวทางชุดสามตัวบนนะคะสามตัวบนชุดเน้นของเรานะคะ งวดนี้เข้าแต้มเยอะมากนะคะ งวดนี้เข้าแต้มเยอะมากนี่นะคะ ที่จับมาให้ดูนะคะแอดก็เอาชุดที่แอดตัดนะคะ ชุดที่แอดสามตัวนะคะ มาทำให้ทุกคนงวดก่อนก็เกือบแตกสามตัวติดเกือบนะคะ ทุกคนนะคะหนึ่งศูนย์สองนะคะหนึ่งศูนย์สองไม่รู้จะใช่ไหมนะคะหนึ่งศูนย์สองเนาะทุกคนนะคะ หลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะแอดเลือกหนึ่งศูนย์สองนะคะ เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามสองเจ็ดสามเจ็ดอีซอยละสามเจ็ดอายุข่อยมากค่ะค่ะก็เคย แล้วก็หนึ่งรองนะคะ ให้หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่สองเจ็ดสี่นะคะ มีสองหนึ่งสี่ไหมนี่ โอ้บ่มีสองหนึ่งสี่เว้ย ไม่มีสองหนึ่งสี่นะคะทุกคนนะคะ เอาแอดแต่งงานได้แอดแต่งงานวันที่สิบสี่เนาะ เอาแคปเอาค่ะทุกคนแอดก็เน้นให้สองชุดนะคะสองชุดนะคะ โอ้ยมันเข้าเยอะค่ะงวดนี้เข้าแต้มเยอะนะคะโอกาสลุ้นเยอะเลยนะคะมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์แตกเด้อค่ะ มีสิทธิ์แตกเลยนะคะทุกคนนะคะมีสิทธิ์แตกเอาแคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะนี่เนาะตามนี้เลยอ่ะสามตัวให้ดูนานๆหน่อย เอาแคปหรือบ่ค่ะ อา เอฟ ซี แคปแล้วไปกันต่อเลยนะคะทุกคนนะคะกับชุดสี่ตัวนะคะต่อไปก็จะเป็นชุดสี่ตัวเนาะนี่เนาะสี่ตัวนะคะสี่ตัวนะคะสิบล่างนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะหลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สิบบนนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หน่วยบนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะทุกคนงวดก่อนที่เข้าคู่โต๊ดนะคะหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะผิดสลับกันค่ะหลักร้อยกับหลักสิบนะคะสลับกันเนาะ อ่ะสี่ตัวแอดจับสามเก้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์หกสองห้าหนึ่งเจ็ดสามนะคะหกสองแปดสี่เจ็ดสามเก้าห้านะคะทุกคนนะคะโอ้หนึ่งเจ็ดสามข่อยบ่แม่นสิแตกหรอแปดสี่ศูนย์หกนะคะเอาแคปเอาจ้ะ แอดคือเจ็บหัวเถอะวะ อ้าวแคปเอานะคะตัวนี้เป็นชุดสี่ตัวนะคะเราก็จะมีเด่นมีดับนะคะให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันไปเรื่อยๆนะคะอ่ะดูเป็นแนวทางนะคะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะแนวทางรวมเด่นของเรานะคะ รวมเด่นของเรานะคะทุกคนนะคะเด่นสิบหน่วยล่างนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะสองสามสี่ห้านะคะเด่นบนแอดนะคะสองสามสี่ห้าเด่นบนหลานนะคะทุกคนนะคะหนึ่งสี่หกเก้านะคะเด่นบนหลานหนึ่งสี่หกเก้าค่ะทุกคนนะคะ เด่นล่างแอดนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองเด่นล่างหลานนะคะศูนย์แปดห้าสามนะคะชนกันบนชนที่สี่ล่างชนที่ศูนย์นะคะไม่รู้จะใช่ไหมนะคะทุกคนนะคะเออไม่ค่อยเข้านะคะแต่อยากทำนะคะอ่ะลองดูเด้อใครชอบก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ไปกันต่อนะคะทุกคนนะคะ ไปกันต่อนะคะกับรวมดับนะคะ รวมดับของเรานี่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ รวมดับของเราเนาะเอาคือว่าอีเทมือนี่เฮ้ย <laughs> ปกติมันต้องหลายนาทีบอแมนบ่เอาไว้ไว้แนวนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ รวมดับของเรานะคะ ทุกคนนะคะห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดนะห้าหกหกห้าหกเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะอ่ะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ ดับหน่วยบนนะคะเก้าสองดับสิบบนสี่นะคะ ทุกคนนะคะ ดับร้อยนะคะสามแปดนะคะดับเอ่อดับสิบล่าง เอฟ ซี เจ็ดเก้านะคะ ดับสิบล่าง แอดแปดนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะสถิตินะคะ สถิติตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะแคปตัวตัวจริงก่อนเนาะแคปตัวจริงก่อนนะคะ ทุกคนนะคะนี่ตามนี้เลยนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ สถิติดับหลักร้อย สถิติดับสิบนะคะสิบบนนะคะ สูตรใหม่สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าแอดเอามา rerun ใหม่นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังใครจะใช้ไม่ใช้พินิจพิจารณากันดูนะคะ ตามสถิติได้เลยนะคะ ตามสถิติได้เลย อันนี้ก็เป็นดับสิบล่างแอดนะคะสิบล่างแอดเอ่อสิบล่างสิบล่าง เอฟ ซี นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ ทุกคนนะคะเอานี่นะคะ อันนี้ก็สถิติดับหน่วยบนนะคะ ฝั่งทางขวามือนี่ยังไม่หลุดเลยนะคะ ทางซ้ายมือนี่หลุดไปแล้วสามงวดนะคะ สูตรเก่าหลุดสามงวดเนาะใครจะใช้สูตรใหม่สูตรเก่าพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เอาไปพิจารณากันเมืองเอาไปเป็นข้อมูลเอาไปเป็นแนวทางค่ะ ทุกคนนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดตามสถิติให้ดูเลยนะคะ ไม่มีเฟกค่ะ ทุกคนนะคะ เขาก็คือเขาหลุดก็คือเขาคือเก่าหันละค่ะ <laughs> ว่าจะไปถูกโตนะคะอ้าวชุดเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวทำให้คืนนี้นะคะ โอ้ยแอดค่ะแต่กินแต่นอนนะคะมีไผเสียวฝันแอดอยู่บ่ค่ะ เอาฝันว่าได้แต่งงานดิจ้ะไว้ฝันดีเด้อค่ะ ฝันใหม่ๆสดๆร้อนๆอายุสามสิบเจ็ดปีเต็มค่ะสามสิบเจ็ดปีนะคะ นี่นะคะ ทุกคนอายุสามสิบเจ็ดปีเต็มค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ มีสูตรแอดสูตรร้านสูตรอาจารย์ปัญญาหวยให้เบิ่งครบสูตรอันเลยได้มันคือหน่อยเถอะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้า